นายกเทศมนตรีของนครลอสแอนเจลิส แอล เอ Mayor Karen Bass ก็ออกคำสั่งว่าจะมีเคอร์ฟิวสำหรับพื้นที่ซึ่งอยู่ใจกลางเมือง แอล เอ Los Angeles City of Angels เนี่ยนะฮะตามที่ ดี ดับเบิลยู รายงานเนี่ยประธานาธิบดี Trump เนี่ยใช้วาทกรรมซึ่งปกติคุณมักจะได้ยินในประเทศอื่นๆเวลามีม็อบเนี่ยก็จะใช้มุกเดิม แล้วก็เป็นมุกเดียวกัน ซึ่งมีการใช้กันในหลายๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในลาตินอเมริกาหรือในเอเชีย หรือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะหรือในยุโรปตะวันออกเนี่ยส่วนใหญ่เวลามีม็อบแล้วก็มีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีการชุมนุมเนี่ยมักจะมีการใช้วาทกรรมในการใส่ร้ายป้ายสีมวลชนซึ่งมารวมตัวกันด้วยการบอกว่าเป็นประเทศอื่นอยู่เบื้องหลังนะฮะโดยเฉพาะยิ่งถ้าง่ายที่สุดก็คือใส่ร้ายไปที่สหรัฐอเมริกาว่าอยู่เบื้องหลังม็อบนะฮะมันก็เป็นมุกซึ่งปล่อยกันสม่ำเสมอนะฮะโดยที่มันเป็นโฆษณาชวนเชื่อซึ่งค่อนข้างใช้กันอย่างแพร่หลายในหลายๆประเทศนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าอย่างที่ผมเคยพูดไว้นะฮะคือ Trump เนี่ยเกิดผิดประเทศก็คือควรจะไปเกิดในประเทศที่ทหารเนี่ยปกครองประเทศนะฮะแต่ดันไปเกิดในประเทศที่พลเรือนนั้นปกครองนะฮะแล้วพลเรือนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีดันอยากได้ทหารมาปกครองอีกทีหนึ่งซึ่งโรคจิตเช่นนี้ของ Trump เนี่ยสะท้อนออกมาผ่านวาทกรรมซึ่งเป็นวาทกรรมด้อยค่าม็อบนะครับซึ่งปกติแล้วคุณมักจะได้ยินในประเทศอื่นซึ่งยังไม่ได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ก็คือในกรณีของสหรัฐในรอบนี้เนี่ย Trump ยืมวาทกรรมจากประเทศอื่นมาใช้แล้วก็เป็นการกล่าวหาเลยว่าอันนี้เป็นภัยคุกคามจากประเทศอื่นนะฮะเป็น foreign enemy นะฮะก็แตกต่างก็คือว่าแทนที่ Trump เนี่ยจะกล่าวหาว่าม็อบเนี่ยมีอเมริกาอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเอาจริงๆในรอบนี้ถ้าถ้า Trump บอกว่าม็อบเนี่ยมีอเมริกาอยู่เบื้องหลังอันนั้นนั่นแหละเป็นการวิเคราะห์ที่ถูกเพราะว่านี่คือพลเมืองชาวอเมริกันซึ่งเขาชุมนุมต่อต้านนโยบาย immigration แสนหฤโหดของ Trump เนี่ยนะฮะแต่ว่า Trump ในรอบนี้ใช้คำว่า foreign enemy ก็คือต้องการให้คนมองคนซึ่งชุมนุมเนี่ยว่าเป็นผู้ซึ่งอพยพเข้ามาแล้วก็เคลื่อนไหวชุมนุมเอาจริงคนส่วนใหญ่ซึ่งเขาชุมนุมเนี่ยนั่นคือคนซึ่งถือสัญชาติสหรัฐนะฮะที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายขับไล่ผู้อพยพกลับอย่างไม่เป็นธรรมนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็นำมาสู่สถานการณ์ซึ่งจะรุนแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่า Trump ได้เอานาวิกโยธินเข้ามาอย่างน้อยเจ็ดร้อยนาย Trump บอกว่าจะปลดแอกนะฮะก็จะปลดแอกประชาชนจากประชาชนเองอันนี้น่าจะยากแต่ว่าอันนี้คือภารกิจที่หน่วยงานตำรวจท้องถิ่น แอล เอ พี ดี ก็เหนื่อยแล้วฮะเพราะว่าเขาก็จับกุมตัวผู้ซึ่งชุมนุมปาเข้าไปประมาณร้อยกว่าคนแล้วเสร็จแล้วความที่เจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาเพิ่มเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยสถานการณ์ดีขึ้นใดๆนะฮะเป็นการชุมนุมรอบห้าวันแล้วนะฮะวันนี้วันที่ห้าแล้วก็ทหารซึ่งเป็นนาวิกโยธินซึ่งซึ่งถูกสั่งการเข้ามาจากส่วนกลางเนี่ยมาจากฐานทัพของนาวิกโยธินซึ่งมีชื่อว่า ยี่สิบเอ็ด Palms อะไรสักอย่างเนี่ยทหารรอปฏิบัติการอยู่เพียงแค่เจ็ดร้อยนายนะครับแต่ว่าในเชิงสัญลักษณ์แค่เจ็ดร้อยนายก็ถือว่าเยอะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยจะมีการ จัดขบวนพาเหรดนะครับเฉลิมฉลองวันเกิดของนายโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ และนั่นก็คือจะเป็นการเอาอาวุธยุทโธปกรณ์รวมทั้งรถถังแล้วก็จรวด แล้วก็อาจจะมียานยนต์หุ้มเกราะนะฮะมาพาเหรดโชว์ในวันเกิดทรัมป์นะฮะเพราะว่าทรัมป์ต้องการเลียนแบบเกาหลีเหนือ แล้วก็เลียนแบบจีน แล้วก็เลียนแบบรัสเซียอะไรแบบนี้นะฮะคือเป็นคนซึ่งมีรสนิยมนิยมทหารมากนะครับอย่างที่ผมบอกเกิดผิดประเทศนะฮะ What ICE's armed L A raids tell us about Trump's plan นะฮะ Trump ต้องการให้ทหารมีส่วนร่วมในการ normalize ให้ทหารมีบทบาทในประเทศให้เป็นเรื่องปกติทั้งทั้งที่มันไม่ปกติ Los Angeles will enact curfew for parts of downtown นะครับเพื่อให้มีความปลอดภัยสำหรับพลเมือง การออกมานอกบ้านในช่วงกลางค่ำกลางคืนใน แอล เอ ก็จะไม่ปลอดภัยนะครับ ที่ชิคาโกก็ไม่ปลอดภัย เพราะว่าตอนนี้มีการปฏิบัติการ คือชิคาโกเนี่ยมีแก๊งเยอะนะฮะแล้วก็ยิงกันบนท้องถนนไม่น้อยในบางย่านในเมืองนะฮะคราวนี้ก็เพิ่งมีคนซึ่งใช้วิธีการขับรถชนผู้อื่น เป็นไม่รู้ว่าเป็นการก่อการร้ายหรือ หรือไม่ใช่การก่อการร้าย แต่ว่านี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่อง แอล เอ มันเป็นข่าวใหญ่ เพราะว่าปกติแล้วอเมริกาจะไม่ใช้ทหารมาควบคุมฝูงชน มันไม่เกิดขึ้นบ่อย โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดผู้ว่าการมลรัฐไม่ได้เชิญ National Guard เข้ามาเนี่ยจะไม่มีการเข้ามา ครั้งสุดท้ายในนครลอสแอนเจลิสเนี่ยในมลรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งมีการสั่งการโดยประธานาธิบดีให้นำ National Guard เข้ามาควบคุมฝูงชนเนี่ยคือ หกสิบ ปีที่แล้วในยุคสมัยที่เขาต้องการประคับประคองดูแลผู้ชุมนุมนะฮะที่เคลื่อนไหวต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมืองนะฮะหรือต่อสู้เพื่อ civil rights นะฮะ civil rights movement หกสิบ ปีที่แล้วเนี่ยมีม็อบที่เขาชุมนุมกัน แล้วก็ประธานาธิบดีเขามองว่าม็อบอาจจะโดนรังแก เขาก็เลยส่ง National Guard เข้ามาพิทักษ์มวลชน ในรอบนี้ตรงกันข้าม ในรอบนี้ม็อบต่อต้านเจ้าหน้าที่รัฐของหน่วยงานไอซ์ผู้ว่าการก็ปล่อย แล้วเสร็จแล้ว Trump ก็เลยสั่งให้ National Guard มา back up ไอซ์ นะฮะ อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาที่ Trump เนี่ยเขาเตรียมฉลองวันเกิดด้วยพาเหรดทหารนะครับพาเหรดทหารที่เขาเตรียมฉลองด้วยเนี่ยเหมือน Star Parade ทหารที่จีนและเกาหลีเหนือนะฮะพีท เฮกเซธรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า ICE agent should be allowed to be safe นะฮะเขาก็เล่นมุมของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่รัฐ เขาจะเล่นมุมนี้เขาไม่เล่นมุมอื่นนะครับ ผมคิดว่าฟางเส้นสุดท้ายที่อาจจะทำให้สื่อซึ่งยังเชียร์ Trump อยู่เนี่ยเลิกเชียร์ Trump ก็คือการพาเหรดโชว์ทหาร แล้วก็ใช้กำลังทหารในการควบคุมฝูงชนเนี่ยแหละ ผมคิดว่าถ้าไปถึงจุดนั้นเนี่ยแม้กระทั่งสื่อซึ่งเชียร์ Trump ก็คงจะเลิกเชียร์ Wall Street Journal วิเคราะห์ Gavin Newsom นะครับว่าวางตนเองเป็นผู้นำของพรรคเดโมแครตในรอบถัดไปอย่างแน่นอน ผมคิดว่า Gavin Newsom ก็เหมาะนะฮะด้วยบุคลิกแล้วก็ด้วยความกล้าหาญและด้วยประสบการณ์นะครับเหมาะที่จะเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีในรอบหน้าแข่งขันกับ Alexandria Ocasio-Cortez เสร็จแล้วไปดู New York Times นะครับ Mayor imposes curfew in แอล เอ นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่า Trump เนี่ยยกระดับให้มันมีความขัดแย้ง เพราะฉะนั้นคุณก็จะเห็นความขัดแย้ง เอาล่ะไปดู Euronews กันนะครับ พูดถึงปูตินเมื่อกี้นี้รัสเซียนะครับ ซึ่งก็จะมีขบวนพาเหรดทหารเป็นเรื่องปกติ เช่นเดียวกับจีน และเช่นเดียวกับเกาหลีเหนือ ที่ Trump อยากจะมีเหมือนปูตินบ้าง ก็เลย Trump ก็จะจัดงานวันเกิดอย่างยิ่งใหญ่ แล้วมันจะเป็นงานวันเกิดอย่างยิ่งใหญ่ในวันเดียวกันที่มีการชุมนุมทั้งประเทศด้วยนะครับสหภาพยุโรปเสนอมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมที่มีผลต่อน้ำมันของรัสเซีย แล้วก็ท่อแก๊สนอร์ดสตรีมนะครับแล้วก็แบงก์รัสเซียด้วยนะครับอู้ มาครองประธานาธิบดีฝรั่งเศสบอกว่าจะห้ามใช้โซเชียลมีเดียสำหรับคนซึ่งอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ถ้าสหภาพยุโรปไม่เดินหน้า ประเด็นเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องซึ่งไม่ใช่ว่ามันมีดีเบตอย่างสร้างสรรค์หรือไม่ในการห้ามไม่ให้เด็กใช้โซเชียลผมคิดว่าดีเบตในการที่จะอนุญาตให้เด็กเข้าถึงหรือไม่เข้าถึงโซเชียลเนี่ยมันผ่านไปแล้ว เพราะว่าเข้าใจว่าส่วนใหญ่เนี่ยฝ่ายซึ่งเชียร์ให้เด็กไม่สามารถใช้โซเชียลได้จนถึงอายุ สิบห้าเนี่ยจะชนะดีเบตไปแล้วนะฮะในทางการเมืองในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในออสเตรเลียแม้กระทั่งในสหรัฐ แล้วก็ในฝรั่งเศสด้วยนะครับ ผมคิดว่าในเอเชียก็ไม่ต่างกันแต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันคือเรื่องของความที่ว่าคุณต้องการให้ หน่วยงานรัฐออกกฎกติกาที่จะให้โซเชียลมีเดียมาคุม การเข้าถึงโซเชียลมีเดียของคนซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะอย่างไรมากกว่า คือ age verification เนี่ยมันไม่ใช่ไม่ work นะฮะ age verification น่ะมัน work แต่ว่า age verification โดยที่ให้ใช้รหัสผ่านหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าหลังจากรอบแรกซึ่งลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยเด็กซึ่งอายุต่ำกว่า สิบห้าเนี่ยจะไม่มีโอกาสเข้าถึง เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลมาบังคับให้บริษัทเอกชนพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ X หรือ Blue Sky หรือ ไอ จี เนี่ยมาทำ age verification ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ไง คือกลายเป็นว่ามันจะเป็นวาทกรรมนักการเมืองในการหาเสียง แล้วก็กระบวนการ age verification มันก็จะไม่ค่อย work แต่ว่าไม่แน่ คือมันมันอยู่ที่ความร่วมมือของบริษัทเอกชนไง แต่ผมจะบอกว่าในกรณีของสื่อลามกอนาจารอะไรเงี้ยนะฮะ แบบที่เป็นเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ ยกตัวอย่างภาพยนตร์เนี่ยนะฮะ ซึ่งต้อง rate สูงกว่าห้ามฉายขึ้นไปเนี่ยนะหรืออย่างน้อยห้ามฉายขึ้นไปเนี่ยหรือ สิบแปด บวกอะไรแบบเนี้ยในอดีตเนี่ยแม้กระทั่งจนถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าอยู่ในเว็บไซต์อ่ะยกเว้นซะว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยเข้ามาระงับไม่ให้คนเข้าถึงเว็บไซต์นั้นได้เนี่ย เอาจริงๆอ่ะ มันก็มีกระบวนการการใช้ age verification อยู่แล้ว แต่ว่าคนซึ่งเข้าใช้ก็แค่โกหก แล้วมันก็เข้าได้อยู่ดี ก็เดี๋ยวรอดูก็แล้วกัน ผมคิดว่าความพยายามของนักการเมืองในฝรั่งเศส ในออสเตรเลีย ในหลายประเทศด้วยกันที่จะนำเสนอกฎหมาย ซึ่งห้ามกีดกั้นไม่ให้เด็กใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยก็อาจจะมาด้วยเจตนารมณ์ที่ดี แต่มันจะ work หรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทเอกชนพวกนี้เขามีกระบวนการ Verify อายุแล้วก็ชื่อนามสกุลอย่างไรที่มีประสิทธิภาพ แล้วจะไม่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของ คนซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้ว แล้วก็มันสามารถบังคับใช้ได้อย่างเป็นจริงไหม ก็น่าสนใจเรื่องนี้ แต่เอาเป็นว่าที่ผ่านมาถ้าพูดถึงเนื้อหา adult content แบบผู้ใหญ่อะส่วนใหญ่มันบล็อกไม่ค่อยได้ ด้วยการใช้กระบวนการ verify อายุ และส่วนใหญ่มันจบลงที่หน่วยงานรัฐต้องมานั่งเว็บไซต์แบบเว็บไซต์โป๊เปลือยต่างๆอ่ะมันก็คือมามาบล็อกเว็บนั้นไปเลย เพราะฉะนั้นมันจบลงอย่างนั้นมากกว่าในหลายประเทศ เอาจริง ๆ แล้วผมจะบอกว่าบริษัทพวกนี้มีความรับผิดชอบมากทีเดียวนะ อย่าง Google หรือ YouTube อะเวลาเขาให้คนซึ่งอายุยังไม่ถึง สิบสาม หรืออายุไม่ถึง สิบห้า หรือเกณฑ์ขั้นต่ำอะไรของเขาเนี่ยเขาจะบีบบังคับให้ผู้ปกครองต้องยินยอมก่อนอะไรเงี้ยเขาคัดกรองเนื้อหาอย่างใน YouTube ก็ไม่เลวทีเดียวที่ปล่อยหลุดมาบ้างก็มี แต่ว่ามันก็ไม่ได้หลุดในแบบที่แย่มากนัก เทียบกับโดยรวมที่เกิดขึ้นในเว็บไซต์ต่างๆ ปกตินะฮะ พวกเราจะบอกว่าโลกของ World Wide Web อ่ะมันสกปรกกว่าโลกของเนื้อหาออนไลน์ในบริษัทใหญ่ ๆ อย่างเช่น Google เยอะ คือหมายความว่าเนื้อหาออนไลน์ใน Facebook แล้วก็ใน Google เนี่ยค่อนข้างสะอาดอยู่เทียบกับโลกของ World Wide Web ปกตินะฮะ คือเขา curate แล้วระดับหนึ่งเขากรองแล้วระดับหนึ่ง